ไม่ว่าหญิงหรือชาย ลดพุงห่วงยางรอบเอว ลดไขมัน ภายในสองอาทิตย์ เราจะใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบ แม้แต่ลดความดัน ลดน้ำตาลในเลือด ลดไขมันอุดตัน เส้นเลือดตีบ ลดพุง อยากพุงหาย ลดห่วงยางรอบเอวภายในสองอาทิตย์ ชะงัดนักแล ด้วยสมุนไพรหินฟ้าแลบ สิบอกให้
สวัสดีครับ คนสัญจร Channel <laughs>
สวัสดีครับ โจ ฮักนะสารคาม
วันนี้มาแทงใจดำคนอ้วน หรือห่วงยางเยอะ
คนสัญจร
<laughs> อืม
คนสัญจรรู้ไหมว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ยเราถ่ายแบบถ่ายโฆษณา
อ่า
อ่า เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เป็นนายแบบหรือแม้แต่ผู้หญิงที่เป็นนางแบบ
ครับ ใช่ใช่หรือ
เขาจะห่วงเรื่องอะไรรู้ป่ะ
อ่า
ห่วงยาง
อ่าก็ประเภทมันก็น่ากลัวนะประเภทตกน้ำไม่ไหลตก <laughs> ตกไฟดับเนี่ย
ห่วงยางในที่นี้หมายถึงไขมันส่วนเกินนะท่านผู้ชม
ไขมันส่วนเกินตรงหน้าท้องนี่ครับ
อ่า
อืม
คนสัญจร
อืม
อ่า ไขมันเนี่ยมันจะอยู่รอบเอวเราแล้วก็หน้าท้องนี่แหละ
ใช่
แต่ที่เราจะมาพูดวันนี้ก็คือไขมันที่อยู่ข้างเอวแล้วก็ลดพุง
ลดพุง
อ่า
และก็เป็นหน้าที่อัศจรรย์มากๆต้นไม้ชนิดเดียวใช้แค่ใบอ่ะ
ว่า ใช้แค่ใบแล้วมาทำ
เออ
ชาชงดื่ม
ใช่ครับไอ้นี่อีกมันไม่แค่แขนงเดียวนะ
อ่าฮะ
ไอ้ที่รักษานู่นนี่นั่นเบาเบาหวานไขมันมันได้อะ
เบาหวานความดันไขมัน เส้นเลือดตีบตัน
แต่นี่ แต่นี่เราเอาไขมัน
เออ
ตัวที่อยู่คงทนในตัวเรามากกว่าแทบจะทุกคน
คนสัญจรวันนี้จริงๆแล้ว
ครับ
สมุนไพรที่ว่านี้ก็คือสมุนไพร
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นอ่าเอ่ยชื่อเลยรูปจะขึ้นตรงนี้ให้อ่า
หินฟ้าแลบ
ครับผมหินฟ้าแลบนะครับ
ใช่
อืมนี่นะเอา
คนสัญจรจริงๆแล้วนะอ่าโจเนี่ยก็เคยถ่ายแบบถ่ายโฆษณามาบ้างนะเล่นหนังโฆษณามาบ้าง
ครับ อืมครับครับ ใช่ใช่ใช่
ทีนี้นะครับอ่าส่วนที่เรากังวลมากที่สุดก็คือห่วงรอบห่วงรอบเอวแล้วก็พุง
พุง พุง
เออ
ใส่เข็มขัดรัดปิ๊บกางเกงรัดรูปเปี้ยแต่พุงมึงไม่รัด
เออ นี่เคยเห็นทหารตำรวจไหม
อ่า
ทีแรกๆก็อ่าเงินเดือนเงินดาวยังไม่เยอะ
หุ่น firm
พออยู่กินดีไปหน่อยก็คือ
ยื่น
เพล
อืมคือเพลตรงตรงเข็มขัดนี่เพลออกมา
เออเนี่ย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 
เออตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อันอันนี้ก็คือห่วงรอบเอวนะท่านผู้ชม
ครับผม
ส่วนนี้ก็คือพุงนะครับอ่า
<laughs> พุงเลยครับพุงเลย
ทีนี้วันนี้เราก็จะมีสมุนไพรที่อ่าง่ายๆคนสัญจร
ง่ายๆและสบายๆแล้วก็ทำเป็นทางสองช่องเราเราเนี่ยทำเป็นชาดื่ม
นะฮะ ใช่
ชาชงดื่ม ง่ายๆ เอาให้ดู
อ่า healthy fat healthy fat ก็คือต้องเราจะต้องเอากำจัดไขมันออกจากห่วงยางรอบเอวเนี่ย
ใช่
อ่าทำยังไงคนสัญจร
นี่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  ไอ้นี่แก้วที่ชงมาแล้ว
อันนี้ชงมาแล้วแต่ว่าน้ำมันเย็นแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ชงสี
ผมก็ดื่มไปแล้วละแก้วหนึ่งตอนเช้า คุณก็ดื่มไปแล้วแก้วหนึ่ง
อือ ครับ
แล้วก็หลานสะใภ้ก็ไปแก้วหนึ่ง
นิ้ว นิ้วคุณอย่าชี้มาก
นี่มันก็เป็นอะไรที่ โอ้โห
<laughs>
พี่เราชอบทำเราก็ทำตามมั่งเนี่ย นี่ครับ เป็นชาชงดื่ม
เดี๋ยวตบเลย
อุ้ย
<laughs>
ต้องหยิบด้านนี้เนาะใช่
เออ
คือเป็นรูปแบบใหม่เป็นสะดวกใช้
อ่าฮะ
อืม นี่ครับ สะดวกใช้ แต่มีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยพูดคุยกัน
ส่วนเรื่องเสริมนี่ก็คือลดไขมันยังไม่พอท่านผู้ชม
อืม
วันนี้จริงๆแล้วนะครับ ห่วงยางที่อยู่รอบเอวแล้วก็พุงของคนสัญจร
อ่า
แม้ตัวแม้แต่ใครๆคนสัญจรเวลาเวลามีอายุมากขึ้นเนี่ย
โอ้โห
ก็จะปล่อยตัวแล้ว
ก็จะมีทุกคน เอา
ใช่
ไหนๆเราก็โชว์ซองชาแล้ววิธีการชงดื่มล่ะ
อ่าฮะ
อ้าวคุณโจ
วิธีการชงดื่มนะคนสัญจร
อืม
เราจะดื่มเฉพาะตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น
ครับผม
นะครับและก็น้ำเนี่ยคือเราจะใช้ใบอ่าอ่าแก้วแก้วใบใหญ่กว่านี้
อ่าประมาณ
นะครับ อ่าแล้วเราก็ทิ้งลงในแก้วแล้วก็เทน้ำร้อนลงแล้วก็ปิดฝาฟุบ
ครับ
ไว้ประมาณสักห้านาทีหรือกินขณะอุ่นๆก่อนอาหาร
อืม ครับผม
ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น
แต่ว่าในซองนี้เราก็ใส่ปริมาณพอสมควร ก็น้ำประมาณสามแก้วกำลังดี
ใช่
ใช่
นี่รู้หรือเปล่าว่า
อืม
ป้าเราเนี่ย
อืม
ที่อยู่กรุงเทพนะเนาะ
ครับ
อ่า วันนี้ป้าผมขอเอาป้ามาหากินก่อนนะ
อ่า
เออก็คือว่าป้าโทรมาบอกว่า
<laughs>
โจ
อืม
ห่วงยางพี่ไอห่วงยางป้าหายไป
เอาตามหาลำบากเลยสิเนี่ย
ก็ก็ก็ประมาณสองอาทิตย์นะคนสัญจร
อ่า ประมาณสองอาทิตย์ครับลดแน่นอน
ประมาณสองอาทิตย์นี่คือห่วงยางนี่ก็คือหายไปเลยนะครับ
คือ
เราจะไม่โฆษณาว่า ห่วงยางวันเดียวหาย
อืม ไม่ครับ
ไม่มีทางนะครับ
คือเวลาเราทานไปสักสอง สองวันสามวันเนี่ย
ครับ
เราทานข้าวไปเนี่ยจะไม่รู้สึกแน่นท้อง คือหนึ่ง
บางเบา
ใช่ จริงๆ บางคนทานจานเดียว โอ้แน่นท้องอะไรเงี้ย
เออเออเออ
อาการนั้นจะไม่มีเลย ไม่มีครับ แล้วก็ท้องเราจะโล่ง
ครับ ถ้านั้นเราก็มากินสักนิดนึง
กิ้ง
เอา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 ชามาชงติดติดนี่นั่นปึ้ง
นี่ กิ้งนี่ครับ
นะครับผมก็จะกินนะท่านผู้ชมแต่ว่าอันนี้คือคือเป็นการกินโชว์แต่โจกินมาแล้วทุกเช้านะครับ
หลังจากที่ต้มดื่มน้ำเข้าไปแล้วเนี่ย อย่าทิ้งนะครับ ถุงเนี้ย พอชารสชาจืดปุ๊บเราเอานี่ไปถูเช็ดถูตามเตาแก๊สที่มีน้ำมันกระเด็นลง
อ๋อคนสัญจร
แล้วก็กระทะ
หลานเราแล้วก็ใครๆนะ
อืม
เขาเขาบอกว่าก่อนที่เราหลังจากที่เราชงชาดื่มแล้วเนี่ย
ครับผม
ชาหินฟ้าแลบเนี่ย อันนี้ใช้ประโยชน์ยังไงเอาคนสัญจรพูดใหม่สิ
อ่า แล้วทีนี้กระทะที่เราทอดอะไรใหม่ๆเสร็จปุ๊บเราล้างเนี่ยเอานี่ไปถูเลย
อ่าฮะ ไม่ต้องใช้สันไล
ไม่ต้องถู
มันจับไขมันออกไปเลย
ถูแล้วก็เอาน้ำราดออกหมดไขมันเกลี้ยงเลย
แล้วก็ผ้าเช็ดไว้แล้วก็ไปแขวนกระทะ
ใช่
โดยที่ว่ากลิ่นก็ไม่มี
เออ หรือว่าตามเตาแก๊สที่มีน้ำมันกระเด็นลงอ่ะ
อ่าฮะ
เอานี่เช็ดถูเลย
ไอเช็ดถูในขณะที่อันนี้เปียกอยู่นะ
ใช่
แล้วก็เช็ดเช็ดมันมันดูดเอาไปหมดเลยนะ
มันดูดหมดนี่ครับผม
เออเขาเรียกว่าคราบสกปรกคราบไขมันมันออกไป
ใช่ครับไขมันมันจะดูดหมดเลย
แต่คนสัญจรคราบไขมันเนี่ย
อืม อืม
ไขมันที่อยู่ในห่วงยางค่ะอ่าห่วงยางแล้วก็พุงคุณเนี่ย
ครับ
นั่นแหละ
อืมสุดยอด
ที่หัวข้อที่เรามาพูดกันวันนี้
ไอ้นี่ที่เราพูดเป็นเรื่องจริงครับ
นะครับ
ได้ผลมาทุกคน
ไม่คือไม่ต้องไม่ต้องไปฟิตเนส
ใช่ครับผม
คือพูดง่ายๆคน ท่านผู้ชมไม่ต้องไปฟิตเนสไม่ต้องออกกำลังกาย
ไม่ต้องอดอาหารด้วย
ไม่ต้องอดอาหาร
อ่า
แต่ว่าขอย้ำนิดนึง
ต้อง
ข้าวขาหมูอย่าไปกินนะท่านผู้ชม
เออก็เลี่ยงเลี่ยงกันหน่อยเลี่ยงเลี่ยงกันหน่อย
ขอนิดนึงขอนิดนึง
ของมันๆก็เลี่ยงกันหน่อย
อ่าขอนิดนึงของมันมันใช่
ใช่ครับผมเพราะว่า โอ้ สุดยอดครับ เป็นอะไรที่ จำจำเป็นพืชเมืองนอกนะครับ ไม่ใช่ของไทยเราหรอก
ใช่
เออ
เป็นงานวิจัยมาจาก
อินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียเขา
อินโดนีเซียและก็มาเลเซีย นะครับ
อ่า
ไม่ใช่สมุนไพรไทยนะท่านผู้ชม
ครับผม
แต่ว่ามันก็เป็นภูมิปัญญาจังแถวแถวปากใต้
แต่ว่า
เป็นบางส่วนที่เขารู้จักกัน
ด้วยความบังเอิญของโจฮักนะสารคาม คนสัญจรชาแนลที่ประสบการณ์ผ่านพบเจอนะ
ครับ ครับผมผ่านพบเจอนะครับ
อืม สุดยอดนะผมว่าเราก็ เจอหายคนแรกก็ปล่อยทิ้งเนิ่นนานไปอ่ะ
ใช
อืม่เพิ่งเพิ่งจะมาเริ่มทำทำเป็นชาเนี่ยไม่กี่วันนี่ แต่มีเรื่องเด็ดๆที่เราไปถ่ายทำเมื่อวานเนี้ย
คือคนสัญจรคนไข้คนนี้ก็คือน้องสายฝนหรือน้องน้ำฝนเนี่ยนามบุตรดีที่โจออกคลิปเมื่อวานนี้นะครับ
อืม ครับผม ที่คลิปคลิปเมื่อวานของโจฮักนะสารคามนะครับ เรามาเสริมต่อ
ที่เขา ที่เขาเป็นเป็นอะไร
อืม เป็นอัมพฤกษ์
อัมพฤกษ์อัมพาตเพราะเขามีน้ำตาลในเลือดสูง
สูงไขมันสูง
และก็ไขมันในเลือดสูง
น่าตกใจตรงที่ว่า
เส้นเลือดตีบด้วย
น่าตกใจตรงที่ว่า นอนดูทีวีอยู่เฉยๆแล้วลุกไม่ได้นี่สิครับท่าน
เออนอนดูทีวีแล้วก็ลุกลุกไม่ได้
เออ
เออแล้วทำอะไรไม่ได้เลยคนสัญจร
ก็ครึ่งนี้มันอัมพาตหมดปากเลยบิด ร่างอย่างเงี้ย มันโอ้อันตรายมาก
เมื่อวานเนี่ยเราต้องขออภัยท่านผู้ชมเมื่อวานเนี่ยโจใช้กล้องหน้าในการถ่ายทำเพราะกล้องหน้าในการถ่ายทำ
ครับผม งั้นยกมือนี้ก็จะเป็นเหมือนยกมือซ้ายไป
เออ มือเออใช
ค่รับผม
นะครับยกมือขวากลายเป็นมือซ้ายอันนี้โจต้องขออภัยนะครับเพราะว่ามือเมื่อวานนี้
ต้องต้อง ต้องขอโทษที อืม
ถ่ายน้องน้ำฝนเนี่ย
ครับ
นะครับ
คือถ้าใครดูคลิปเมื่อวานนี้ของโจฮักนะสารคามจะซึ้งเลยว่า ประโยคเดียวที่ว่านอนดูทีวีเฉยๆตื่นลุกเดินไม่ได้นี่เต้
คุณรู้ไหมเป็นเพราะอะไร
ครับ
ไขมันในเลือดสูง
ครับนี่ครับ ระวังระวังไว้
ไขมันในเลือดสูงเนี่ยเป็นภัยเงียบมหันตภัยที่
โอ้
คนไทยหลายๆคนอย่างนายเคยได้ยินข่าวไหม
อืม
ตีกอล์ฟอยู่แล้วก็ล้มเลยอะ
ใช่ครับผม
แล้วก็อะไรนะไอ้ตีลูกขนไก่ด้วย
เห็น ลูกขนไก่ตีอยู่ดีเดินออกมาข้างสนาม
เออ
รู้สึกว่าอยู่ทางใต้มั้ง
เออฮะ
ล้มคลืนตายห่าเลย
หัวหัวล้มฟาดพื้น
แล้วก็นักฟุตบอลฝั่งนักฟุตบอลอาชีพนะ อยู่ฝั่งทางยุโรปเลย
คน
ล้มกลางสนามก็ตายได้เช่นกัน
คนสัญจรขนาดนักฟุตบอลเขาออกกำลังกายเป็นประจำแต่เรื่องของไขมันมันไม่ได้เลือกว่าอ้วนหรือผอม
อืม ครับผม อืม ไม่ ไม่เลือกครับ ไม่เลือกไม่เลือกไม่เลือกครับ
เออ
นี่
ห่วงยางรอบเอว
ครับ
พุงที่ยื่นออกมาเราจะทำให้หายด้วยสมุนไพร
ทำยังไงห่วงยางถึงจะหายไป ห่วงยางรอบตัวนะ
คนสัญจรเราไม่ต้องมีเทคนิค
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องไปออกกำลังกาย
ครับ
ไม่ต้องไปฟิตเนส
ไม่ต้องอดอาหาร
อ่าไม่ต้องอดอาหารท่านผู้ชมแต่ขอย้ำนิดนึงอาหารที่มันๆอย่าง
ครับ ของมันมันก็
อย่างเช่นข้าวขาหมูหรือกะทิเงี้ยอดสักนิดนึง
ก็ห่างๆไปห่างๆไป
อ่าห่างๆไป
อ่า
เพื่อหุ่น slender
เรื่องนี้เรื่องจริงไม่ว่าจะเป็นคลิปของน้องน้ำฝนก็เรื่องจริง สอบถามเราได้ อยู่ที่บรบือสารคาม เรื่องจริงครับ ไม่ได้โมเม
วันนี้เราขอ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 โชว์หุ่นที่ตรงนี้ได้นะ อ่า
ก็แล้ว แล้วแต่
นะครับหุ่นฟิตเนสของผมนะท่านผู้ชม
โอ้ย
<laughs> เนี่ยนี่พอคุยตรงนี้นะนายแพ้เราทุกทีเลย
อ่ะ มันห่วงยางผมยังไม่หายไป
แต่คนสัญจรเราเราดูในว่าตั้งแต่เรากินสองสามวันมาเนี่ยนะ
ครับ
ที่ที่อาทิตย์นี้เรามากินสองสามวันเนี่ยพุงพุงพุงเริ่มหายไปแล้ว
อืม คือเดินคล่อง
เดินตัวคล่อง
แข้งขานี่เบาเดินสะดวกครับเดินคล่องป้อเลยล่ะ
อ่าฮะ
อ่า นี่ครับคือ ของดีๆเครื่องดื่มดีๆต่อสุขภาพ คือทางช่องเราไม่ได้โมเมไม่ได้ เอาอะไรเราเอาเรื่องจริงจากงานวิจัยแล้วมาทำจริงๆให้เห็น
คือ คนสัญจรไอ้ที่คุณพูดถูกนะเมื่อกี้เนี่ยผมจะเสริมสักนิดหนึ่งว่า
อืม ครับ
สมุนไพรตัวนี้คือใช้งานได้จริงปฏิบัติจริงและใช้งานได้จริงๆนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ห่วงยางที่อยู่รอบเอวเนี่ย
อืม
มันหายไปนี่เรื่องของคุณป้าเมื่อกี้เราคาคุยอยู่นะ
ครับผมเออเอออ่าอ่า
เราติดค้างไว้อยู่ คุณป้าโทรมาบอกว่าโจ ห่วงยางป้านะหายไปแล้ว
<laughs>
แต่พุงป้าเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มค่อยๆหายไปคือต้องใช้เวลานิดนึงประมาณสองอาทิตย์ขึ้นไป
อืม อืม
คนสัญจร
ครับ คือบอกตรงเหมาะมากกับคนที่ สี่สิบห้าอัพ
เริ่มมีปัญหาเรื่องพุงยื่น
ใช่ครับผม
แต่ว่าทุกวันนี้นะ
อืม
เด็กๆก็พุงยื่นได้มีห่วงยางได้
คือ มันมีอย่างเดียวที่ ทานแค่เช้าเย็น
เช้า
ได้ได้อะไรมั่ง
เช้าเย็นหนึ่งซอง
ได้อะไรมั่ง เบาหวาน
ความดัน
ความดันโลหิตสูง
เส้นเลือดตีบ
เส้นเลือดตีบ
ไขมันอุดตัน
ไขมันอุดตัน
เส้นเลือดตีบในสมองแตก
อ่า
หลอดเลือดในสมองแตกทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีไม่ทำให้เลือดจับกันเป็นก้อนเป็นลิ่มเลือด
เป็นลิ่มเลือด หรือว่าเลือดหนืด
อ่า
อืม
ผู้ที่เป็นเบาหวานยิ่งดีเลย
ใช่ครับ
นะครับ
เบาหวานความดันเนี่ยเฮ้อ สบาย
ใช่
กล้าการันตีด้วยสุดยอดครับ
ห่วงยางรอบเอว
อ่า
นะครับพุงยื่น
ครับ
เรา ใช้สมุนไพรอะไรคนสัญจร
ชาหินฟ้าแลบครับ
ช่างงัดนักแหล่ครับ
สุดยอดแจ่มๆเลย
สิบอกให้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ